มาดูกระแสความปังของละครมนตราฟ้าฟื้นกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เรตติ้งขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงในโลกออนไลน์ก็ยังมีการแชร์คอนเทนต์ความสนุกของละครเรื่องนี้ โดยเฉพาะพระเอกโอ๊ต รัฐธีร์เมื่อระลึกชาติได้ว่าตัวเองคือขุนแผนทำให้มีภาพที่โอ๊ตต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำๆออกมาบ่อยๆ เพราะตัวละครขุนแผนแสนจะเจ้าชู้ซะเหลือเกิน ส่วนแก้ม ญาณิศาก็ต้องย้อนอดีตในลุคของหญิงไทยใส่ชุดไทยสวยงาม บอกเลยว่า part อดีตในเรือนนางสร้อยแห่งนี้เข้มข้นทุกฉากทุกตอนเลยละค่ะ
ตื่นนอนมาแล้วก็กรี๊ดเลยค่ะ
งั้นแสดงว่าหนูตื่นสายมากเลยนะ เพราะว่าเพราะว่าเรตติ้งมันออกเที่ยงนะ ยังไงอะ มันก็ดีใจเหมือนกันครับ ก็อยากขอบคุณแฟนๆแหละที่ที่เป็นกำลังใจให้เราโดยการติดตามเรื่องเราแบบไม่ขาดสายเลย
แต่จริงๆเรตติ้งขึ้นเพราะพี่โอเขาถอดเสื้อบ่อยหรือเปล่าในละครอ่ะ
ก็ไม่แน่ อันนี้ไม่ทราบ แต่ที่สำคัญไอ้เรื่องถอดเนี่ยมันมันยังมีอีกเยอะนะฮะคุณ วันจันทร์คุณก็อาจจะได้เห็นอีก เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันยังเหลืออีกหลายซีนเลยที่เป็นทั้งสลับไปขุนแผนด้วย
อ่าเพราะว่าทุกคนยังไม่ไม่เห็นว่าอ่ายังไม่รู้ว่าไม่ครบว่าตัวละครในเรื่องเนี่ย
ยังรู้ไม่ครบด้วย
part อดีตแบบเป็นเป็นใครบ้างใช่มันก็จะเพิ่มความสนุกขึ้นไปอีก
มีใครบ้างเออใช่
ก็
อืม
รับรองว่าตอนนี้สนุกแล้วใช่ไหมผ่านไปแบบ part อดีตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งสนุกขึ้นไปอีกตอนนี้มันเริ่มเป็นรสของความแบบว่าดราม่าตบตีแล้วอ่า
ใช่ใช่ อ่า อ่าอ่าเห็นปะละครเรานี่ครบจริง
spoil อย่างนี้
ๆนะ
ครบจริงๆ
รอดูมนตราฟ้าฟื้นกันต่อทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ